อูก้าแลบอุ้ย
ULKA
และกลับกันมาอีกครั้งกับ ULKA LAB ผมอาจารย์ใหญ่ออย
ผมนักศึกษาแพทย์ก๊อฟครับ เอออาจารย์วันนี้เรียกผมมาทำอะไรเนี่ย
คือจริงๆแล้วผมมองว่าเราควรมีเครื่องดื่มใหม่ๆ ที่เกิดจากแลบของเรานะครับผม
อืม อ๋อนี่ใช่ไหม
อ่า
อ๋อ ผงอูก้านี่เอง
คุณรู้จักหรือเปล่านี่มันคืออะไร
อืม
คุณรู้จักไหมอันนี้เขาเรียกว่า ULKA เจ็ดเจ็ด นะ เป็นผงล้างตะกรันนะ แล้วก็อันนี้ ULKA แปดแปด เป็นผงล้างคราบ
เดี๋ยว
หืม
เราใช้ทำความสะอาดไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าเราจะเอามากิน เชื่อไหมว่ามันกินได้
เราจะมากิน
แต่เดี๋ยวผมให้ดูความสามารถมันก่อนนะ
อืม
อันนี้ผมเอาน้ำร้อนมานะ ผมเอาน้ำร้อนมานะ ผมเปิดผงล้างตะกรันนะ ผมเปิด ผงล้างคราบนะ คุณใส่ให้ผมช้อนนึง
อืม
เดี๋ยวผมตักให้ช้อนด้วย
อันนี้คือผงอ่าอูก้าเจ็ดเจ็ด
อ่าเจ็ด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 เอาเอาคุณใส่คุณใส่
อ๋อโอเค ใส่เลยนะครับ
อ่าเออใส่เลยใส่เลย อันนี้ดูนะดูนะ อันนี้ ULKA แปดแปดนะ ว้าวชิต
เฮ้ย จะกินได้เหรอครับเนี่ย
คุณคิดว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกายไหม ผมบอกเลยว่าอันนี้มันเป็น food grade แล้วผมจะกินให้ดูด้วยนะอ่า คุณรู้ไหมว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำเมนูอะไรให้คุณกิน
ทำอะไรผมแต่ผมเห็นน้ำผึ้งแล้วแหละทำอะไรอ่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะทำน้ำผึ้งมะนาวโซดาเฮ้ย
แล้วเราเอามะนาวมาจากไหนอะครับ
มะนาวใช่ไหมครับ นี่เลย ULKA เจ็ดเจ็ดนี่มีรสชาติเปรี้ยวคุณรู้ไหม
อืม
และไอ้รสชาติเปรี้ยวนี่แหละ มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมเครื่องดื่มกัน ไปดูว่าทำยังไงไป
ไป
อย่างแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ เอาแก้วนี้ไปเติมน้ำร้อนนี่ น้ำร้อนเอาจากไหน นี่เอาจากนี่ โหมีครบทุกอย่างเลยร้านนี้ อ่ะกดน้ำร้อน กดไป รอแป๊บ นี่เราเอาน้ำร้อนมาปั๊บ หยิบมาวางตรงนี้เสร็จปั๊บ อ่ะเมื่อกี้ผมบอกว่าใช้หนึ่งซองใช่ไหม เราไม่ต้องใช้เยอะขนาดหนึ่งซองนะ เดี๋ยวผมเทเทใส่เทใส่ถ้วยนี้นะ อ่าเทใส่ถ้วยนะ เราแค่ช้อนเดียวพอเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไปครับ เทไปปั๊บ คน คนให้เข้ากันนะ
ให้ผมช่วยอะไรบ้างครับ ให้ผม
คุณคุณรอชิมบอ
อ๋อ
เออ
ค่อนข้างจะเงียบ
เขาอยากมีซีนแป๊บนึงนะ ปั๊บ มึงว่าเปรี้ยวยัง
<laughs> ยังใส่ไปนิดเดียวเอง
อ่ะ ใส่เป็น
ร้อนไหม
<laughs>
ร้อนร้อนไอมันขึ้นหน้า
เป่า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  เปรี้ยวไหม
อืมพอแล้วเอาแค่นี้แหละ
พอแล้วนะพอแล้วนะ
อืม
อ่ะทีนี้เออใส่มะนาวไปแล้วนะใส่น้ำผึ้งต่อ
แต่ผมไม่รู้ผมไม่รู้มันโอเคยังอะเมื่อกี้ผมชิมอะ ลองลองดู
<laughs> อุ้ยเยอะเยอะเยอะเกินไปครับ เปล่าโอเคได้แล้วโอเคได้แล้ว
ลองชิมดูลองชิมลองชิมอาจารย์
ขอบคุณครับ
ชิมก่อนบ้าจริง
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมใส่น้ำผึ้ง
เออชิม
อืม วิแต่
อ๋อแต่
ความเปรี้ยว
ไม่ชัดเจน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเค
ความเปรี้ยว <laughs> ความเปรี้ยวคุณเคยกินอันนี้ไหม มันเป็นลูกอมที่เป็นแบบ
ลูกอมสมัยเด็กๆอ่ะ
เออที่ที่มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวมากๆเลยแล้วก็
อะไรเปรี้ยว อืม
พออมไปสักพักจะหวาน เอออันเนี้ยรสชาติประมาณ
อ๋อสรุปหวาน
ไม่ใช่เปรี้ยว
อ๋อโอเค
อ่าเอามามัวแต่เล่นอยู่นะมาเทน้ำผึ้งลงไป ช้อนหนึ่ง มับคุณกินหวานไหมปกติอุ้ยหกเลย
กินหวานไหมเอาหวานหน่อยก็ได้ครับ
ผมใส่อีกช้อนเนี่ย เพราะว่าผึ้งตัวนี้มันทำงานไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่อีกช้อนเดียว ผมว่าหอมแล้วนะตอนนี้หอมน้ำผึ้งแล้วนะ ใส่ไปอีกช้อนหนึ่ง คือน้ำเนี้ยเดี๋ยวเราจะชิมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งทีมงานเรา
อุ้ยหอมนะ
ผมขอชิมหน่อย อืมเฮ้ยอร่อยจริงนะ ใส่น้ำผึ้งสองช้อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรา
ขอขอขอ
อ๋อได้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 คุณเทเลยคุณเทเลย
โอเคโอเค
ใส่โซดา วาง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 พื้น
อืม ใส่โซดาเมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วเนาะ
ใส่ไป
พอยัง
อีกหน่อยอีกหน่อย พอเดี๋ยวผมไปตัก
อุ้ยดูฟองดูฟองดูฟอง
ไม่ฟองได้ไงผมใส่ผง
ผงซักฟอก
ผงซักฟอก <laughs> เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งก่อนครับตามผมมาครับตากล้อง นี่น้ำแข็งร้านเราก็มีนะ แต่ที่ตักอยู่ไหนที่ตักอยู่ไหนครับเนี่ยอ่า เรามีโอ้โหเสร็จสับจริงๆเลย แทงเข้าไปแทงเข้าไป ล้นไหม <laughs> ใส่อีก นี่ น่ากินปะ น่ากินโคตร ผมให้เกียรติ ผู้มีเกียรติคือคุณคุณนักศึกษาแพทย์ก็คนแรกแล้ว
ให้ผมให้ผมลองชิม
ลองชิมเลย ลองดู นี่เขามีการคนให้ด้วยนะ
หอม หอมแบบแรกหอมเลย
หอมเลยน้ำหอม
ผมจะไม่เรียกอาจารย์แล้วนะ <laughs> ลองดูนะลองมากินกันดู
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
นี่มันคือกาแฟครับนักศึกษา
อืม
แต่กาแฟนี้นะครับที่ผมจะเอามาทำเนี้ยเราจะมาทำกับเมนูอะไรรู้ไหม
เมนูอะไรครับ
เมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวครับผมอ่า
หอมนะ หอมนะ
หอมครับผม เพิ่งกดมาจากเครื่องเมื่อกี้เลยไม่หอมได้ไง
อืม
วิธีทำนะง่ายนิดเดียวเลยเมื่อกี้เรา ใช้ ผงเนี้ยนะ
อ่ะ
มันจะออกเปรี้ยวนะครับแล้วก็ใช้ตีว่ามันคือมะนาว
อ่ะครับผม อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้น้ำผึ้งนี้นะครับสามช้อนใช่เมื่อกี้สองช้อนไม่หวาน
น้ำผึ้งแทนความหวาน ใช่ใช่ใช่
อันนี้เอาสามช้อนไปเลยหรือว่าจะสี่ดี
อืม ผมว่าสี่ดีกว่าเผื่อไป
สี่เลยนะอ่าติดหวานซะด้วยอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ปั๊บใส่ไปช้อนหนึ่งนะ
อืม
หมับเข้าให้แล้วทีนี้มันก็เริ่มละลายใช่ไหมเราก็เทไปเลยสี่ช้อน อ้าวหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี
อ่ะโอเคมา
่ ปาด นี่อ่ะอ่ะ ผมว่ามันเริ่มจะเข้ากันแล้วแหละ นักศึกษาแพทย์ครับ
ครับ
คุณไปเอาน้ำแข็งที่อร่อยที่สุดของเรามาให้หน่อย
อ๋อตัวใหม่ใช่ปะ
ตัวใหม่เลย ไม่ใหม่เลย เอี่ยมๆเลย อ้อๆเลยอ่ะ เฮ้ย บอกเลยครับคนนี้เขาเล่นใหญ่จริง นี่ มันคือรุ่นอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือเครื่องน้ำแข็งเกรดรุ่น ยี่สิบห้า บี เอ็น ครับผม
อ่า แล้วน้ำแข็งที่ออกมานะ มันจะมีความแบบแบบเกล็ดเกล็ดนะครับ คนที่ชอบเคี้ยวน้ำแข็งนะ ผมบอกเลยตัวเนี้ยโคตรสุด
ชิม
นักเรียนครับ
ชิม
นักเรียนชิมกับอาจารย์หมอหน่อย
ผมเหรอ
อาจารย์ใหญ่หน่อย
ขอช้อนตรงนี้นะ
หยิบเลย นี่ทำเป็นใช้ช้อน <laughs> โอ้
อืม
เข้าข้างเลยนะครับ เข้าข้างเลย โอ้
อืมอร่อยเคี้ยวเคี้ยวมัน
เดี๋ยวฟังดีนะครับ
อืม
โอ้
อืมอืม
น้ำแข็ง เดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งเทลงไปในแก้วเลยนะครับ
อืม
เลี้ยงกู
เดี๋ยวเราน้ำแข็งเกล็ดนะครับของเครื่องน้ำแข็งที่เรามีอ่ะ
เออใส่ลงไปเลย
เทลงไป อืม
ขออนุญาตวาง หมับเข้าไป เมื่อกี้นักศึกษาแพทย์ก๊อฟยังไม่ได้ลองชิมใช่ไหม
อืม
คุณต้องลองนะ ผมขอคนให้เข้ากันหน่อย ดู ดูน้ำแข็ง
อืมนี่
นี่เห็นไหมอ่ะลองชิมดูครับ แล้วเดี๋ยวคุณให้คะแนนให้หน่อยว่าแบบว่าเต็มสิบนี่คุณจะให้กี่คะแนน
หอมหอมโอเคอยู่กินโอเคอืมกินเลย
โอเคนะอ่ะ
อืมอืม
กินมึงกินยัง
เดี๋ยว
เป็นไง
เครื่องนี้ผมถูกใจ
ถูกใจเลยนะ
อืมชอบเลย
รสชาติเป็นยังไงคุณอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับประมาณว่าเรากินกาแฟที่มันไม่คั่วเข้มมากอ่ะ
อ่า
อืมแล้วก็ได้กลิ่นผลไม้
นี
เอ่
กินผลไม้ด้วย
อ เบอร์รี่เบอร์รี่อะไรประมาณเนี้ย
นี่
หอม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 
โอเค เป็นอันว่าเมนูนี้นะครับ
ชื่นใจ
กินคุณจะกินทุกวันได้ไหม
ผ่าน ชอบนะโอเคเลยนะ
ชอบเลยใช่ไหมเอ้ยผมยังไม่ได้ชิมแบบ
อืม
เยอะๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดให้ผมบ้าง
เฮ้ยอร่อยนะ
อืม
เมื่อกี้เราใส่ไปสี่ช้อน
ไม่หยุดเลยอืม
น้ำผึ้งสี่ช้อน ผงล้างตะกันหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำร้อนกับกาแฟอีกสองช็อต นี่แค่นี้ได้แล้ว
ตัวน้ำผึ้งก็หอมมากอ่ะ
เออนี่
อืม
เดี๋ยวขายน้ำผึ้งด้วย
อืม
โอเค
โอเค
อ่ะไปดูเมนูต่อไป
อืม
มึงรู้ไหม คนดูบอกว่าคลิปนี้มึงอะไม่ตลก ไม่ตลกอะมึงเข้าใจไหม
อ่ะมา
มา
มามามาตลกก็ตลกมา
มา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 เดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนู
น้ำแดงโซดา
เออน้ำแดงโซดามันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนี่ผมกดน้ำร้อนมาแล้วส่วนหนึ่งนะคุณทำดูคุณทำดู
อ่า
เอ้ เป็นไรครับเป็นไรมึงเป็นไรครับตรงนั้นเป็นไรครับ เป็นไรครับตรงนั้น
อ่าน้ำแดง
อ่าน้ำต่อไปนะน้ำแดง นี่ใส่ลงไปเลยปกติเรากินหวานกันบางส่วนนะเราก็ใส่ตามที่เราถนัดเลยนะ
อ๋อ อ่าอ่า
เออพอแล้ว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 
เรากินกัน อ๋อโอเคโอเค โหชิป
เชี่ย ครึ่งขวด หนึ่งในสามของขวดเมื่อกี้คุณใส่ผงแล้วกันยัง
ยัง
อ่าผมจะใส่ เราก็ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะครับอืมเทลงไป คน
ใส่น้ำแข็งมาอันนี้เครื่องอะไร
ใส่น้ำแข็ง
มาขายของก่อน
เครื่องทำน้ำแข็งยี่สิบห้า บี เอ็น น้ำแข็งเกล็ดแน่
เท่าไหร่
ตัวนี้ ถ้าถ้าเป็นเว็บนะเราขายอยู่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใครบอกว่ามาจาก
คลิปนี้อ่า
คลิปนี้นี่ให้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
ลดไปพันหนึ่ง
อืม
อ่าผมขอพอใส่น้ำแข็งผมขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ผมก่อน
เฮ้ย โอ้น่ากินเลย
อืมอ่ะผมให้คุณก่อน
ผมขอลองเลย
แล้วกู สุดสะอุบาทมาก
โอ้โห อร่อยอะอร่อยมากเลย แล้วตอนนี้นะครับก็จะมีทีมงานนั่งอยู่หลายคนเลยเดี๋ยวพาไปให้
อืม อันนี้อร่อยนะ
ทีมงานกินนี่เอาเอาไปไอ้ตรงตรงนั้นหน่อยครับ
เออ
เอาไปไปตรงนั้นหน่อยครับที่นั่งอยู่สองคนพาพาพามากิน
อืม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  คุณบูมคุณเยี่ยม คนนี้เขาเป็นนักกล้าม
นี่
อืม
เป็นนักเพาะกำลังกาย นักนักเพาะถั่วงอก
ชิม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 
เป็นไงครับ
อร่อยอร่อยครับกินหยุดไม่ได้เลย
อร่อย โอเคหยุดไม่ได้เลย
มึงก็อย่าหยุด
อ่ะคุณบูมคุณบูม
เอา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 
เขาดูแบบง่วงซึมอีกลองกินดูหน่อย
กูต้องกินแล้วแหละ อร่อยนะเอ้ยเมื่อกี้สูตรสูตรเมื่อกี้สูตรเมื่อกี้คุณทำยังไงบ้างแล้วนะ
ก็คือเฮลบอย
ใส่หนึ่งในสาม
เหลือแค่เนี้ย
ให้บูบอยหนึ่งในสามกับผงแล้วทั้งนั้นหนึ่งช้อน
โอเค หนึ่งช้อนแต่อร่อยจริง
อร่อยจริงโอเค และสำหรับใครที่มีผงล้างตะกรันเหลือที่บ้านนะครับอาจจะสั่งมาแล้วนอกจากล้างเครื่องแล้วนะเรายังสามารถทำเมนูอร่อยอร่อยแบบนี้ได้อีกด้วยนะเพราะของเราเป็น food grade นะครับและขอโฆษณาอีกสักนิดนึงเพราะว่าผงล้างตะกรันนะครับนอกจากเอาไว้ล้างตะกรันแล้วเรายังกินได้และที่สำคัญสินค้าใหม่ของเราก็คือ ULKA แปดแปด เอาไว้ล้างคราบสิ่งสกปรกนะครับจะเป็นคราบมันหรือคราบที่เป็นคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะครับตัวนี้ยังเป็น food grade อีกด้วยนะนี
อืมกระจัดคราบว่างั้นเถอะ
่ ใช่ขจัดคราบนะครับผมและสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถ add ไลน์ แอท ULKA กันมาได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท ULKA ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับก็สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ด้วยนะโปรโมชั่นมีอะไรบ้างครับ
อ่ะมาพูดถึงโปรโมชั่นกัน นี่ ULKA แปดเจ็ด แล้วก็ ULKA เจ็ดเจ็ด เราจำหน่ายเราขายอยู่อ่ะแปดสิบเก้า บาทนะแต่สำหรับคลิปนี้นะครับ
ใช่
ถ้าใครผ่านมาเจอ
คนที่มาดูใช่ไหมอ่า
อ่า ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินเลย บอกว่าพี่ครับซื้ออ่าผงล้างตะกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงล้างตะกันอ่าสูตรไหนก็แล้วแต่แจ้งเลยว่าผมดูคลิปนี้มา ผมจะมีส่วนลดให้จาก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสี่สิบเก้าบาทเฮ้ย
อืมจากแปดเก้าเอาไป อ่ะโอเค
สี่สิบเก้าบาทไปเลยไอ้หนม อ่า และก็ขอขอบคุณนะครับคนที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้จานใหญ่ออยกับนักศึกษาแพทย์
นั่นเหรอ ก๊อฟครับ
ลากันไปแค่นี้นะครับผม
ไม่ส่งอีแทนอะไรเลย